ครับเสี่ย ซุ้มเทพนาคา
ครับผม
เทพนาคานี่อยู่จังหวัดอะไรนะ
บึงกาฬครับ
บึงกาฬวันนี้บุกขอนแก่นเหมือนเดิม ตัวชนวันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจ้าเทามงคลครับ
เจ้าเทามงคล ลูกฟักปะครับ ตัวนี้
ลูกฟักครับ
ลูกฟักเลย
ลูกเจ้ามังกรดำครับ
อ๋อลูกเจ้ามังกรดำ
ครับผม
เป็นไงครับ ตัวนี้ปั้นมากี่ไฟต์ครับ
ไก่เพิ่งตีมาไฟเดียวครับ
ไฟต์เดียววันนี้ขึ้นชิงล้านเลย
ครับผม
ตัวนี้นี่ทีเด็ดคืออะไรครับ เบอร์แข้ง
เบอร์แข้งครับ
สไตล์เป็นไงครับตัวนี้
ก็
นอกจากเบอร์แข้งดีแล้วเนี่ย
ก็สไตล์ทั่วๆไปเหมือนปลาปล่อย
เป็นพม่าชนพม่าหรือยังไงวันนี้
เป็นปลาปล่อยครับ
อ๋อเป็นแบบปักหอย
ครับ
ชนพม่านะ
ครับผม
สโลว์ไหมตัวนี้
ก็มีหน่อยมีมากครับ
ถ้าได้ถ้าได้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 หลังก็มีสโลว์ให้เห็นนะ
ครับผม
ไฟต์ที่แล้ว เห็นว่าไฟต์หนึ่งนี่ชนะอันไหนครับเนี่ย
อันอันสามอันสาม
อันหน่อย อันสาม
เข้ามาได้หน่อย
ได้หน่อยหนึ่งนะฮะแต่ก็ขาดตั้งอันแรก
ครับผม
นะครับ วันนี้เป็นไงครับวันเปรียบ เราเสียเปรียบเยอะไหม
เปรียบก็ เปรียบเปรียบหน่อยๆครับ
ห้าสี่สามสอง
ครับ
ตาม ปากหอยนะฮะมันก็จะเสียเปรียบหน่อยอ่ะฝากอะไรครับ เอฟ ซี นะครับ เทพนาคาวันนี้จะทำมงคล
ฝาก เอฟ ซี เทพนาคาช่วยเชียร์หน่อยครับ
วันนี้นะฮะเข้าคู่ไหนครับเนี่ย ดูความพร้อมไปแล้ว
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้นะ ดูความพร้อมไปยังครับ
รู้แล้ว
พร้อมชนแล้วนะ
ครับผม
ครับวันนี้มันหมานี่เองนะครับขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ทีเด็ดอีกตัวเลยนะครับ เทพนาคาตัวนี้ ฝากเชียร์กันด้วยนะครับ